สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์2 Isuzu เฮียหวนสาขาเพชรเกษม108นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โซนปล่อยรถนะครับผมของโชว์รูม Isuzu เฮียหวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108นะครับผมโชว์รูมของผมเองนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับผมขออนุญาตนะครับผมขอบพระคุณผู้ติดตามนะครับผม300 sub แล้วนะครับผมทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อๆไปของผมมากๆนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับผม Isuzu ที่เราอยู่ด้วยกันกับมันตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ Isuzu D-Max Spark S 3.0 นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ 2022 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับคือสีเทาแลมโบนะครับผมตัวครับผมตัว Spark นะครับมีสีนี้นะครับผมในทุกรุ่นแล้วนะครับมาว่ากันด้วยค่าตัวของเขาก่อนนะครับค่าตัวของเขานะครับสีนี้นะจะอยู่ที่ 602,000 บาทนะครับผมสำหรับตัวสีบรอนซ์เงินและสีนี้นะครับผมและ 595,000 บาทสำหรับตัวสีขาวนะครับผมลดลงมา 7,000 บาทนั่นเองนะครับผมภายนอกภายในและของแต่งสุดพิเศษสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาชมทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ เอาล่ะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max Spark S เครื่อง 3.0 ตัวนี้แล้วนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าตัวนี้คือโมเดล 2022 สีใหม่นะครับสีเทาแลมโบนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาเริ่มต้น จากการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมทีนี้เรามาเริ่มต้นจากตัวนี้ครับผมข้อแตกต่างจุดแรกของเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมซึ่งตัวนี้กระจังหน้าเป็น2ครีบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ตัวลายเนี่ยตัวสีเนี่ยเขาจะเป็นสี two-tone นะครับผมตัวสีด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสีดำ piano black นะตัดกับตัวสีเทานะครับซึ่งตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะ สำหรับเจ้าตัวใหม่ 2022 นะครับตัว S นะครับผมให้สีนี้มานะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับตัวเขี้ยวของเขานะครับถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเขี้ยวมันจะยาวนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเขี้ยวแบบว่าเขี้ยวสั้นนะครับผมแล้วก็ด้านข้างครับตกแต่งนี่สวยงามมากๆเลยลายที่เขาตกแต่งมาครับก็คือลาย Kevlar นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะทั้งขวาแล้วก็ซ้ายเลยนะครับผม กระจังหน้านะครับสวยงามมากๆสำหรับเจ้าตัวโมเดล 2022 นะครับ ต่อมาเรามาชมฟังก์ชันเดิมๆของเขากันต่อเลยดีกว่านะครับผมไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมด้านล่างนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวนะครับอันนี้นะครับผมแถมมาให้นะถ้าเกิดซื้อไปแล้วนะครับอย่าลืมเปิดกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอบๆข้างเขาจะหาว่าเซลล์ไม่แถมไฟเลี้ยวมาให้หรือเปล่าเดี๋ยวไม่เปิดนะครับอันนี้แถมให้แล้วนะ ด้านข้างนะครับผมมีเบ้านะครับผมเบ้าตัวไฟตัดหมอกมานะแต่ว่ายังคงไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัว Spark นะครับผม ต่อมาครับด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงแก้มของตัวรถนะครับตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัวสติกเกอร์ Spark 3.0 นะครับผมตัวนี้ตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะไม่ใช่ตัวนูนนะครับผมสีโครเมียมตัวนั้นไม่ใช่นะ ด้านข้างนะครับ ตัวมือจับนะครับ เป็นสีทำดำด้านนะครับผม ของแต่งต่างๆที่ผมจัดให้นะครับ ก็จะมีตัวฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับผมแล้วก็จะมีคิ้วกันสาดนะครับ แถมให้นะครับเป็นของแท้จากทางศูนย์เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบธรรมดานะครับ แยกตัวฉีดน้ำออกจากกันนะครับ ตัวเสารับสัญญาณนะครับ เป็นเสาอากาศดำสั้นนะครับผม ด้านหลังนะครับ liner ปูกระบะนะครับ อันนี้แถมให้เลยนะครับ ผมเป็นของแท้จากทาง Isuzu เลยนะ D-Max นะครับ ต่อมานะครับ ด้านหลังกระบะนะ ตัวมือจับกระบะนะครับ ผมมันจะตัว Spark เนี่ยตัวตอนเดียวเนี่ยมันจะเป็นมือจับนะครับ ผมตัวมือเปิดกระบะเนี่ยจะเป็นซ้ายขวานะครับ แบบนี้นะ ตัวโลโก้ต่างๆนะครับ ทั้ง Isuzu D-Max และ DI นะครับ เป็นตัวสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับผมไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับ แบบนี้นะครับผม กันชนท้ายเนี่ยตามปกติแล้วนะครับ ผมไม่ได้มีมาให้นะสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าอันนี้ผมแถมให้นะครับ เป็นกันชนกระบองสำหรับใช้งานเลยนะครับผม ตัวล้อของเขานะครับจะเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับผมรัดด้วยยาง Bridgestone ขนาด 215/70 R15 นั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับผมทางผมมีการจัดของแต่งนะครับผมเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ มีการ เสริมแหนบให้กับลูกค้านะครับผมข้างละ 4 เส้นนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนโช้คอัพขนาดโช้คให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทำให้ตัวรถเนี่ยรับน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เลยครับผมเพิ่มแหนบให้นะครับผมฝั่งละ 4 เส้นไปเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาใช้บรรทุกหนักนะครับผม นี่เลย ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยเชิญเลยครับ เอาละครับทีนี้เรามาชมภายในกันต่อเลยนะครับผมย้ำให้ท่านผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าตัวภายในของเจ้าตัว Isuzu D-Max Spark S 3.0 ตัวนี้นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ใดๆนะครับสำหรับเจ้าตัวใหม่ตัวนี้นะยังคงเหมือนตัวเก่านะครับผมทุกอย่างนะครับมาเริ่มต้นที่ตัวกุญแจกันก่อนนะครับผมเสียงติดๆนี่ก็มาจากการที่เราคากุญแจแล้วเปิดประตูทิ้งไว้นั่นเองนะครับตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจดอกนะครับผมไม่มีรีโมทมาให้นะ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับผมพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะไม่ใช่พวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็ไม่มีมัลติฟังก์ชันใดๆที่ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับจะเป็นเครื่องเสียงแบบวิทยุดินเดียวนะครับผมสามารถฟัง FM AM ได้ปกตินะแล้วก็เล่นแผ่น CD ได้1แผ่นนั่นเองนะครับด้านบนตรงวิทยุเนี่ยเขาเสียบ USB นะครับผมแล้วก็ AUX ได้อย่างละจุดนะตรงด้านบนตรงด้านนี้นะครับ ตัวแอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติจะเป็นแอร์แบบ manual นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมี power outlet 1 จุดตรงด้านล่างนะ ตัวเกียร์ก็จะเกียร์แบบธรรมดา 6 speed นะครับผมสีดำแบบนี้นะครับ ตัววัสดุต่างๆนะครับก็จะเป็นวัสดุแบบ hard นะเป็นแบบแข็งนะครับผม ด้านข้างประตูนะครับตัววัสดุก็เช่นเดิมนะครับผมเป็นแบบ hard พลาสติกแข็งนะครับแล้วก็ตัวพักแขนก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมฟังก์ชันต่างๆก็จะมีตัวกระจกไฟฟ้านะครับตัว central lock ตัวล็อกกระจกไฟฟ้าและตัวปรับบานกระจกไฟฟ้ามีมาให้นะครับและเช่นเดิมในรุ่นนี้ไม่มีตัวพับกระจกไฟฟ้ามาให้นะครับผม ตัวเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมแบบนี้นะครับ ของแถมต่างๆที่ผมจัดให้กับลูกค้านะครับก็จะภายในก็จะมีนี่ครับผมผ้ายางปูพื้นนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่ผมมีแถมให้นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโช้คเดิมนะครับผมที่เปลี่ยนให้ก็คืนให้กับลูกค้านะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าเชิญเลยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภายนอกภายในและของแต่งสุดพิเศษของเจ้าตัวกระบะทำเงินสีใหม่ตัวนี้นะครับผมชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับผมอยู่ที่ผู้ติดตามและลูกค้าทุกท่านนะครับจะตัดสินใจเอานะครับแต่ส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมว่ามันหรูหรานะครับผมเหมาะมากๆเลยสำหรับรถใหม่ๆของท่านนะครับสำหรับผู้ติดตามท่านใดนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจกระบะ Isuzu นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระบะตอนเดียว 2 ประตู 4 ประตูตัวเตี้ยตัวสูงหรือรถ PPV อย่าง Isuzu Mu X นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ไว้ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเซลล์2และทีมงาน Isuzu พี่หมวมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ